ต้นเหตุของรอยน้ำตา ไม่เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ มันเป็นแต่ความ
คุณพ่อสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้ะลูกอ้าวนั่งก่อนนั่งก่อน ยังไงล่ะเรามาหาใครเด้
มาหาอ้อยควั่นค่ะอ้อยควั่นอยู่ไหมคะ
เออมันอยู่บนบ้านหรือเปล่านะเดี๋ยวพ่อเรียกแล้วกันไอ้ควันเอ้ย ไอ้ควัน ไอ้ควันเอ้ย
จ้า
นี่เพื่อนมาหาแล้ว
จ้ามาแล้วจ้ะ
คุณพ่อทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้ว
สบายดีเปล่าคะ
ก็ไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ตอนนี้มันเป็นหวัดนะ
พี่กะทิสวัสดีค่ะ
เป็นหวัดดี
อ้าวสลิม ทำอะไรเนี่ย
เออมาหาแกแหละ
ทำไมอะมีอะไรหรอ
เออเรามีเรื่องจะมาบอก พี่อ้อยใจหนีตามผู้ชายไปอ่ะอ้อยควั่น
ฮะจริงเหรอ
เดี๋ยวอะไรนะเล่าให้พ่อฟังอีกทีสิ
ก็พี่อ้อยใจอ่ะคุณพ่อ พี่อ้อยใจหนีไปกับผู้ชาย
จริงเหรอ
พี่ ค่ะ พี่อ้อยใจไปกับชายหนุ่มกรุงเทพ คนที่เคยมาจีบหนูอะค่ะ เฮ้ยมันไปแล้วว่ะ พี่อ้อย เห็นอ้อยอ้อยหรือเปล่าอ่ะ
อืมเอาไงแล้วไอ้ควันอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่เรามีที่อยู่นะ เรามีพี่ที่อยู่ของผู้ชายคนนั้น
ได้ได้
แต่เธอต้องระวังตัวหน่อยนะ ผู้ชายคนนั้นน่ะนิสัยไม่ดีมาก
ได้เดี๋ยวเราไปตามเอง
เรามีที่อยู่ นี่คือที่อยู่ของผู้ชายคนนั้นนะ เธอต้องไม่รีบไปตามพี่อ้อยควั่นกลับมานะ
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงเนี้ยแหละ
ได้ได้เดี๋ยวเราไปตามให้
แล้วลูกจะไปคนเดียวไง
ลูกไปตามอ้อยควันหรืออ้อยใจเนี่ยฮะ
ไปคนเดียวได้ไหมอ้อยควั่น
ไปได้ไปได้ไม่เป็นไร
รีบไปตามพี่อ้อยใจเลยนะ ยังไงก็ต้องรีบไป เพราะผู้ชายคนนั้นมันไม่ดี
ฉันจะไปตาม
มันเลวมาก
มันจะดีแต่ลูกเธอไปคนเดียวน่ะ
ไม่เป็นไรพ่อไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวอ้อยควันไปเอง
มันก็ระวังตัวหน่อยนะลูกนะ
จ้า
พ่อก็เป็นห่วงลูกเหมือนกัน
ตะเลม
จ้า
เร็วกลับบ้านได้แล้วเร็วมีธุระ
จ้า จะรีบไปไหนเนี่ย
ฉันจะไปซื้อน้ำแข็ง
อ้อยควันเราต้องกลับแล้วนะ แกดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ
เร็วๆเลย
ขอบใจ
จ้
จะถึงแล้วเนี่ย
มากนะ
า
รีบเหลือเกินเนาะ
กรุงเทพกรุงไทยเลยไม่รู้จักเลยเนี่ย
ดูแลตัวเองนะ
จ้า
คุณพ่อหนูกลับแล้วค่ะ
เอาสวัสดีจ้ะไปดีๆนะฝนจะตกด้วย
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ขี่รถดีๆนะพี่กะทิ
เออ
บ๊ายบาย
เด็กแนวอยู่แล้ว
ขอโทษนะคะข้างในนี้ทางไหน อ๋อเดี๋ยวไปทางเนี้ยค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วค่ะ เดินยังไงเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะ ขอโทษค่ะ พี่อ้อย พี่อ้อยใจ นี่อ้อยควันไง พี่อ้อย อะไร อ้อยควันไหน อะไรของเธอ อ้อยควัน อะไรนะ นี่แกจะมาตามให้ฉันกลับบ้านอย่างนั้นเหรอ ใช่จ้ะพี่ ไม่ ฉันไม่กลับ ทำไมล่ะ พ่อเสียใจมากนะที่พี่หนีตามผู้ชายมาจนไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนละฉันฝากขอโทษพ่อด้วยแล้วกันนะ ที่ฉันหนีมาโดยไม่ได้บอกกล่าว แต่ฉันก็มีเหตุผลของฉัน เพราะเงินใช่ไหมที่ทำให้พี่เป็นแบบนี้ ใช่ ฉันอยู่ที่นี่นะ เงินทองไม่เคยขาด ถ้าฉันแต่งงานกับนายยอด มีหวังได้ไปเก็บผักเก็บหญ้ากินไปวันๆจนๆอย่างนั้นนะฉันไม่เอาหรอก แต่นายยอดรักพี่มากนะ แกคงยังไม่รู้สินะ ฉันกับนายยอด ไม่ได้รักกันตั้งแต่แรกแล้ว อยากรู้ไหม ว่าจริงๆแล้วอ่ะนายยอดเขารักใคร ก็แกไง ถ้าแกเป็นห่วงมากนะแล้วก็ ก็ดูแลมันให้ดีๆนะ น้องรัก ฝากดูแลพ่อด้วยนะ
นี่ไอ้ควันเมื่อไหร่เธอจะเลิกเศร้าสักทีเนี่ย ทำหน้าตาให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
นี่ลิม แกยังไม่ชินหน้าฉันอีกเหรอ
ไอ้ปากห้อยของแกนี่นะ ฉันยังไม่ชินหรอกเลิกทำหน้าเศร้าได้แล้ว
นี่แกว่านายยอดมันจะชอบฉันจริงปะวะ
โอ้ยฉันจะไปรู้ได้ยังไง มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะเว้ย แกอยากรู้แกไปถามนายยอดเองดิ
เคยไม่มีเหตุผลและเป็นเหมือนไฟ เผาให้ทุกอย่างละลายไม่เคย ละเว้นหัวใจของใคร
นายนี่มันบ้าจริงๆเลย
เหมือนฉันเป็นคน
อะไรของเองวะ
นายนี่บ้าจริงเลยข้าวปลาไม่ยอมกินเนี่ยอืม
อ๋อนึกว่าว่าพ่อ
อืม ถามจริงเถอะ
ถามอะไร
เธอชอบฉันจริงๆเหรอ
เปล่า ไม่ได้ชอบซะหน่อย
ไม่ชอบแล้วมาทำไม
มาตามหาหัวใจ ได้ยินอะไร
เคยไม่มีเหตุผลและเป็นเหมือนไฟ เผาให้ทุกอย่างละลายไม่เคย ละเว้นหัวใจของใคร เหมือนฉันเป็นคนที่ไร้หัวใจ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จนเมื่อวันที่เธอได้เดินเข้ามา หัวใจที่เค ยหายไป จากฉัน ก็ย้อนขึ้นมาที่เก่า เหมือนฉันได้เจอส่วนที่หาย เธอมาเติมเต็มให้ใจดวงนี้ไม่ว่างเปล่า โอ้ เธอคือดวงใจ ของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตา ตลอดไป จากนี้สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปอย่างดี ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ ทำให้เธอเจ็บช้ำมันนานเท่าไร นึกแล้วได้